ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ເຄົາລົບຮັກທຸກໆທ່ານເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບເຮົາຄືເກົ່າທີ່ຊ່ອງສາວປໍ ຫ້ວຍຍາງເດີພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍຊິພາພີ່ນ້ອງໄປກິນຕຳເຂົ້າປຸ້ນເນາະ ກັບຍາດໆຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກິນຊຸມກັນກິນເນາະ ມັນຈັ່ງແຊບຫຼາຍໆຄົນ. ມາໆ ພີ່ນ້ອງມາກິນນຳກັນເນາະ. ຕອນນີ້ຄຸນຍາຍກໍຊິລົງມືຕຳເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຕຳກໍເຮັດເອງເນາະ ໃຫ້ຄຸນຍາຍຕຳ ສາວປອຊິເປັນຕາກ້ອງ. <laughs> ມາໆ ພີ່ນ້ອງມາກິນນຳກັນເນາະ.
ເອີ ผมຕຽມໄປແລ້ວ.
ເພິ່ນຕຳເລີຍພີ່ນ້ອງ ຄົກປາກແຫວ່ງເນາະ. ມື້ໜ້າຂ້ອຍເຮັດຕົກແຕກຊ້ຳ ມື້ໜ້າຂ້ອຍເຮັດຕົກຊ້ຳ ມື້ໜ້າ ປາກອອກໄປເຄິ່ງໜຶ່ງ. ດີແຕ່ບໍ່ແຕກເບິດຫັ້ນ ແຕກເບິດຫັ້ນບໍ່ມີຄົກໃຊ້ເລີຍ. ໃຊ້ລະເຂົ້າປຸ້ນ
ນີ້ ຕຳໃສ່ໄປເລີຍບັດນີ້.
ຫື?
ຕຳໃສ່ຫຍັງກໍບໍ່ຕຳໃສ່ຖ້ວຍ.
ຕຳໃສ່ນີ້.
ເອີ
ມັນລົ້ນຄົກນ້ອຍເນາະ.
ຊາມກໍບໍ່ມີ ໃຊ້ຊາມ ໃຊ້ຊາມກໍໄດ້ ຊາມລ້າງຈະຫັ້ນແລ້ວ.
ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າປຸ້ນໂລໜຶ່ງ ຊື້ມາໂລໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຊິຕຳ ແລ້ວກໍໄປຊຸມກັນກິນຢູ່ເຮືອນປ້າເນາະ ຫຼາຍໆຄົນ. ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໄປໂຮງຮຽນຕິ?
ໄປ.
ອັນນັ້ນ
ໄປ
ອີພັດເດ້. ນົມຄັກ ເຂົ້າປຸ້ນ. ບໍ່ໄດ້ຊື້ເອົາມາກຸ້ງ ມັນໄດ້ກິນຜັກຢູ່ເດ້. ຊິຕຳໃສ່ໃສ? ຕຳໃສ່ໂຕນີ້ຫຼືໂຕນັ້ນ?
ໂຕນີ້ມັນບໍ່ເຫຼືອບໍ່?
ເຫຼືອແລ້ວ ເຮົາວ່າຕຳໃສ່ໂຕໃຫຍ່ ຕຳໃສ່ກະຊາມເນາະ ມັນລົ້ນຄົກ ຄົກນ້ອຍໆເນາະ. ປາດມັນຊິກິນໄດ້ບໍ່ແມ່? ນ້ອງສາວກໍໄຂ້ ບໍ່ໄດ້ໄປໂຮງຮຽນສອງມື້ ສະປານສີ່. ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍໃສ່ໝາກນາວນ້ອງ.
ພໍບໍ່?
ພໍແລ້ວ.
ແຊບມື.
ຄົກນ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ປ່ຽນຕຳໃສ່ກະຊາມເອົາ. ປາແດກ. ແປ້ງນົວນີ້ ຫຼືຊູລົດ. ບໍ່ມີກະຖິນເນາະ. ກະປຸກນ້ຳຕານເພິ່ນກໍມີແຕ່ກະປຸກຢາ ເອົາມາເຮັດໃສ່ກະປຸກນ້ຳຕານ.
ຢາ.
ອັນເນີ້ຍ ບັກຫຼາຍ ເຄື່ອງນ້ອຍໂພດບໍ່ຈັກ. ເຂົ້າປຸ້ນໂລໜຶ່ງເນາະ ກິນຫຼາຍຄົນນະພີ່ນ້ອງ.
ຍັງໄປທຳກໍ
ຕອນນີ້ກໍແລ້ວລຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ຜັກເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງຫຼາຍ ມີແຕ່ສະຫຼັດ. ເຮົາກໍຊິຍໍໄປພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໄປກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ໃຫ້ຄຸນຍາຍຖືໄປ.
ນາງ ນາງ ປານ ປານ.
ແດດຄັກອີ່ຫຼີ.
ຫາຖ້ວຍລູກຊິແບ່ງໃຫ້.
ຄັບເນາະ.
ມາ ມາພີ່ນ້ອງ ລົງມືແລ້ວພຸ້ນ.
ລົງມືແລ້ວ.
ຄົນບັງ ຄົນບັງເບິດເນາະ.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ສຳພາດ ແຕ່ຂ້ອຍກິນແລ້ວເດີ.
ສະຫວັດດີບໍ່ໄດ້.
ມາເດີ ມາເດີ ຕ້ອງກ່ອນ ມາໄໝ?
ມັນເບິດແລ້ວໄງຫະ.
ບໍ່ໄດ້ນັ້ນເນາະ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ນ້ຳເນາະ. ແມ່ເອົາມາໜ້ອຍ
ໃສ່ແລ້ວເຮົາບໍ່ໄດ້ເດັດ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງ ມາເດີ ຊຸມກັນອີກມື້ນີ້.
ບ່ວງຫົວກັນເນາະ.
ແມ່ເອົາມາໜ້ອຍ.
ເອົາມືເລີຍ.
ເອົາຈ້ອຍ ບ່ວງ.
ເອີ ກູວ່າ ອີຕອບກໍຫອບທີ່.
ແມ່ ແມ່ ແມ່ເດີ.
ກິນບໍ່? ກິນ ເອົາໄປຈອດ.
ເຜັດເດີ
ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ບໍ່?
ໃຫ້ຕູ້ເຜັດເດີ.
ເຜັດບໍ່? ບໍ່ຊື່
ເອົາເຜັດເດ້ໜ້ອຍ.
ແມ່ ແມ່.
แม่มาถึง
เอามือยุบนี่นะ
น้ำ
บ่ได้เพชรไหน
กระโดนนี่
ป้าป้า
มาถึงกระโดนนี่ฮึมันว่ะมาทางประตูพี่มันว่ะ
น้ำกินแล้วนะ ที่น้ำใส่โอน
ใครใคร
เขาว่าเพื่อนกับสิก็เจ้าก็ทงยินบอก
เอา
ฮะ
ได้ยินเบิดแหละ
ได้ยินอะไรทำก็สั่งเรา
เอานี่เด้
มันใช่หรือเปล่าอัดคลิป
มึงจะว่าเพื่อนพี่หลอกมัน มันจะป้าเหรอ
<laughs>
อีจ่อยมันเห็นอันลุงศิลาไห้ของเราอยู่เมื่อกี้นี่เขาก็บ่ได้ยินบอก
อือฮึ ใช่
มึงว่ามึงเนี่ยเด้
อืม
ให้ใช่นะ
เออครับ เพื่อนไหม
มันจากแม่นะหรือบอก
ไม่ใช่
ให้ใช่
เลยคือได้ยินเสียง
มันเว้า อีจ่อยเว้า ไม่แล้วจะเรามาขายน้ำ
คนห้องกันว่ะ
เราก็มาปลูกโม่
มันไม่ใช่เอาให้ไหม
พิดาแล้วแต่ว่าเรากลายไป
แล้วอย่างมามือเนาะ
เด็กกลางคืนเราก็ออกเนาะ
อืม แล้วหมักมาตอนค่ำๆมือ ประมาณจังโมง
เสียงคืนเนี่ย เสียงคนงัดเลยเนี่ย
แม่นแล้วมันจะนอนไม่เป็นไร
เขาไม่เห็นญาตินะ พี่มาพี่
ลูกหลานหลายจักลูกไผเป็นลูกไผ
เข้าตาเด้อ ยกกินหน่อยยกกิน
ผู้นี้ก็คนหนึ่ง
จะเป็นอะไร จะเป็นอะไรปีเองเลย
มาบ่เบิด นี่แหละนะบ่มีน้ำ
ได้ยินเสียง
โอ้ย มันละมือจะแห้งแล้วนี่ลมพัดเนาะมันก็เป็นสิแล้ว
อย่ามัน
แล้วให้นั่นได้นะคะ แล้วให้นั่นได้
มันให้เสียงห้องไปจังบ่
แล้วลำเพลงจ้อยจ้อยเราบอก
ห้องคืออย่าง คืออย่างงกๆนี่ไปกูต้องทั้งตั้งใจฟังสมอยอยู่
บ่จ้อย อย่าไปอย่าอุ้มมันลูก เดี๋ยวจ้อยจ้อยเหรอ
มันไม่ได้คิดย่านดอก
บ่แม่นเนาะ
อืม
มันไม่ได้ยินเสียงกัน
มาแรง
คือไฟใหม่อ้อยบ่อมปลาบกูไม่ได้ซักตอนนี้กูย่านตอนนี้
เราจุดอ้อยแล้วแล้วสะน่ะ แล้ว
โอ้ดังทางพี่ดังทางนายยายเท่าหม่อมเสียงคือชังเฮาอ่ะ
มาแรงกูได้ไปหันเนาะเอิ้น จ้อย
ให้จุดอ้อยว่ะเขาจุดไปช่องเบิ่ง
ฟังเลยมาแรงห้องเนาะ
ตรงนี้ละ
มาแรงห้องหัว
ที่ไอ้ดวงได้ใส่แล้วไปใส่
ครับ
บ้าน อยู่บ้าน
อย่าไปทุ่งกล้องเด้อ ตกเด้อ อย่าอุ้มไปไกลหันนะ
ว่าได้
มาผิดญาติแล้วว่ะ
นั่นฮะ
ลูกหมาเข่าเที่ยงคืนบางทีก็ดี
ใช่แล้ว ออกไปเยอะเนาะกูฮะ
บางทีก็ตีหนึ่ง
เอาเรื่องกูอยู่หันกูบ่นอนซ้ำ
หมาเข่า มึงฮะ
กูสุดยอด
อย่าเต็กตีนแม่
เรียกมึงฮะ
มาเลย ลูกเพิ่นมันกระแลกินนี่ฮะ
ไปเลย ทันได้แล้วได้
ลูกเพิ่นกระแลเพิ่นก็เลยมือ
บอก
ไปจุด
ให้มันเมี่ยงเนอะมันเมี่ยง
เขาเอามือยุบกิน
ตัวแรกเมี่ยงพักเฮ้ย
พี่พ่อกูเห็นนั่นนะ
เฮ็ดไปเลยนะ
ตัวแรกเมี่ยงพัก
เออ
นม
ออกมานี่ออกไว้ ออกไว้มานี่ ฮะ
พักเพื่อมาทางนี้เบิดผักทางนั้นบ่มี
มาไหม
ใช่ไหม ยืดไป
ฮุบเมื่อฮุบมาอยู่
มาวันนี้กินเด้อ
เอ้าก็ยังว่าเมื่อ
มันเป็นอะไร
บักคำมันนะ
และจอบอก
เมื่อแล้วว่าทำมันนั่นเนาะ
พักกันเหี่ยวนะแม่
เบิ่งมือ
คือมาแต่หลายมื้อ
นั่งก็ดีนั่งก็ดีมึงจะไปจากเด้อ
นี่เมื่อนี้ปี
เห็ดเพียงอันนี้
ที่เขาสมผักก็บ่เงิดมันบอก
ใช่
นี่ของกินมันบ่กินมันกินข้าวสมผัก
อืม
มือได้ก็อย่ากันได้สมผัก
ชื่อก็จะเห็ดแล้ว
โอเคพี่น้อง ตอนนี้ค่ะก็พากันกินอิ่มแล้วเนาะทางนั้นเล็มถ้วย
เต่าเลยล้างเรียบวง
และกำลังเล็มบ่วงกับกระโต
เลี้ยว
แซ่บค่ะคุณนะ สำหรับคลิปนี้สาวแม็กปอไว้ที่ขอจบคลิปเอาไว้เพียงสำนี้เนาะพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อมากก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ สาวปอในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง สบายดี บ่สิเอาลงเลย